เราจะมาลองจำลองเหตุการณ์คนไทยข้ามถนนแต่ละแบบกัน รถมาถึงข้าม
แล้วเย็นเนี้ยพ่อมันจะกินอะไร
อะไรก็ได้ง่ายๆดิ
อะไร
อ้าว ไอ้มันยังไงกันเนี่ยจะไปหรือไม่ไป เอา
เคลียร์ดิ
ลุงกับป้าเป็นอะไรกันเนี่ยจะข้ามก็ไม่ข้ามยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหละ
จะเอายังไงจะให้ป้าไปหรือเองจะมาหรือมาบอกป้ามาสิเองจะมาหรือจะให้ป้าไปหรือจะเอายังไงโอ้ยเด็กพวกนี้ขับรถไม่รู้เรื่องรู้ราวเด็กสมัยเนี้ยไม่เคยสนใจคนแก่จะมาจะขับก็ไปสนใจอ่ะคนแก่คนเฒ่าคนแก่เดินช้าเดินอะไรอ่ะไม่เคยจะสนใจสนใจแต่ตัวเองจะไปจะมาไม่รู้เรื่องเลยเด็กพวกนี้อย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกนะขับรถนี่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับใครเลยอ่ะ
ม้าลายมันอยู่ตรงไหนวะเจมส์
นั่นเราผิดใช่ไหม
นักเรียน
กูไม่มีตังค์ขึ้นรถเมล์แล้วเนี่ย
กูมี7 บาทเองอันเก่ามึงก็ยังไม่คืนกูเลย
เฮ้ยมึงเคลียร์ดิ
เฮ้ยทำไมมึงข้ามถนนอย่างนี้วะเด็กมันเด็กอยู่ไงมึงข้ามถนนอย่างนี้วะ
โทษพี่
โทษครับพี่ เพื่อนผมมันแกล้งอ่ะมันหยอกผมมา
มึงนั่นแหละเพราะมึงเลย กูไม่ได้ดูรถด้วยอะ
รถจะชนแล้ว
ไอเด็กเป็ดแม่งอย่าให้รู้ว่าพ่อมึงเป็นใคร
เขามูแป้ดมึงโดนกูแน่
ไปเสียเวลา
ไม่มองรถ
โอ้โห มึงข้ามมาแบบนี้ได้ไงมึงคิดอะไรอยู่อยากตาย
ใช่พี่ชนผมไม่ตายไปเลยชนเลย ไม่เหลืออะไรเลยพ่อแม่ไปไม่ทิ้งอะไรกูเลย
มึงมีสักร้อยยังไงพี่เขาไหม รู้สึกผิดว่ะ
เออดิตังสดไม่มีด้วย
ชนนี่ชนเลยผมยืนให้ชนเลย
ติดโทรศัพท์
ไม่เคยไลฟ์ให้กูเลยมีเวลาไปโพสต์นู่นโพสต์นี่
มึงข้ามมาอย่างนี้ได้ไงเนี่ยมึงบอกเหตุผลกูดิ
มึงเห็นไหมเนี่ยที่ข้างล่างเป็น100 เอเคอร์เนี่ยมึงไม่ขี่ผ่านไปล่ะก็เห็นแล้วว่ากูเล่นโทรศัพท์มาแต่ไกลมึงขี่มาเห็นกูแต่100 เมตรนั่นแหละวะคนอย่างมึงเนี่ยต้องรู้กันทั่วโลกชาวโซเชียลนะครับดูครับคนไม่มีน้ำใจเลยเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์ด่ามันกันเลยนะครับคนดูเลยเนี่ยหน้าตามันสองคนเนี่ยมองกันไว้เลยนะรถมันนี่นะครับดูกันไว้เลยเป็นไงเป็นไงมึงเจอโซเชียลกูนี่ไปเลยไปเลยเห็นแล้วโอ้โห
อันนี้หนักสุดเลยมองเห็นแต่ไม่หลบ
กูรีบปี๊ดขึ้นมาเลย เงาไง
จะไปก็ไม่ไป เห็นรถไหมเนี่ย
จะหลบทำไม หลบทำไมฮะจะหลบยังไง มาดำนะขนาดนี้ใครจะหลบไหว
อะไรดำๆมันวะ
เออ
อะไรมึงเนี่ย
ก็ทั้งเงาทั้งดำดูเหมือนไหมขนาดนี้
หมวกมึงเงา มันไม่หลบมึงเลยไงวะ อะไรเดาๆเงาๆดำๆเงาๆอะไรถามมันดิ
อะไรดำ
ก็ยางนี่ไง มันทั้งเงาทั้งดำเนี่ยไม่กิฟเลยว่าแต่ใช้ของอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูใส่แว่นก่อนแสบตาแสงเงาสะท้อนเหลือเกิน จะบอกได้ยังว่าใช้ของอะไร
อ๋อ ว่าแล้วทำไมไม่มีใครลบเราเลย
มานี่เดี๋ยวจะบอก ก็พอใช้
Super-Black โคตรยางดำ ดำสนิทเงาฉ่ำกันน้ำ ติดทนนานมากกว่า 2 สัปดาห์ ราคาเพียง 69 บาท 2 ขวด 100 บาทเท่านั้น สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ Super-Black โคตรยางดำ
อ๋อ เราก็ว่าเงาแท้
อ่ะ เอาไว้ใช้ อย่ามาขวางทางข้ามถนนนะ ไปขึ้นรถไปเจมส์รีบฟองน้ำให้มันด้วยอ่ะ หลบ
แต่มันดำจริงนะ
หลบ
เพราะมันดำจริงๆนะ
หมูหลบ
มันดำอ่ะ
เออ เอาไปขัดยางรถที่บ้านไป เอ๊ะ
Super-Black โคตรยางดำ เพียงแค่เทใส่ฟองน้ำแล้วก็ป้ายเข้าไปที่ล้อแบบนี้ แล้วก็ลูดฟ้าบเงาวาบแถมกันน้ำอีกด้วย สามารถใช้ได้กับยางทุกประเภท ไม่ว่าจะล้อรถยนต์ล้อรถมอเตอร์ไซค์ล้อรถไถล้อรถจักรยานก็สามารถใช้ Super-Black ได้ เพียงแค่นี้ก็เงาวาบจับต้องได้ ขอย้ำอีกที Super-Black โคตรยางดำ ดำสนิทเงาฉ่ำกันน้ำติดทนนานมากกว่า 2 สัปดาห์ ราคาเพียง 69 บาท 2 ขวด 100 บาทเท่านั้น สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ